สวัสดีครับ ก็พบกับผม อีกแล้วนะครับ คลิปที่แล้วยังไม่ได้แนะนำตัวไปนะครับ ก็ขออภัยผม ชื่อสตริงนะครับ ก็ใน YouTube ผมก็ใช้ชื่อว่า AC String นะครับ ก็ไม่ต้องถามนะครับว่าผมเติม AC ไปทำไม นะ อันนี้ก็หลังจากที่ ขุด เอาไม้มาทำของต่างๆแล้ว ทีนี้ผมก็จะมาทำ ลูกธนูนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้ จากคลิปที่แล้วถ้าจำได้นะครับ จะเห็นว่าผม มี gravel เพียบเลย แต่ยังไม่มีหินเหล็กไฟ เอาไม่ใช่หินเหล็กไฟต้องเรียกว่าหินกรวดนะฮะ หรือ flint นะฮะ แฟนผมก็จะมา ทำการ เก็บพวก flint มาก่อน วิธีจะเก็บ flint นะครับ ก็คือ ต้องขุดจากหินกรวดนะครับ ซึ่งถ้าคุณอยากจะขุดหินกรวดเร็วที่สุดก็ต้อง ใช้พลั่วนี่แหละฮะ วิธีทำพลั่วก็ ไม้สองอันตั้งไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใช้หินมาวางข้างบน ข้างบนนี้เป็นหินหรือเป็นอะไรก็ได้นะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้ แร่ใช้ไม้ใช้อะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมจะใช้หินนะฮะ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องมาเปลือง วัสดุเหล็กนะฮะ เกิดเหล็กหมดขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะครับ และก็ต้องเอา Gravel นะฮะ หรือเขาจะเรียกว่า อะไรอะ หินทรายหินอะไรสักอย่างหินกรวดอะไรนี่แหละนะ ออ flint เขาเรียกว่าหินเหล็กไฟนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดหรือผมพูดผิดอะไรไปขออภัยด้วยนะฮะ ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษครับ Gravel นะฮะ ก็เอาไปสัก 3-4 อันนะครับ แล้ว ถ้าคุณ มีที่โล่งๆข้างนอก แนะนำให้ทำกลางน้ำดีที่สุดนะครับ เพราะว่าจะได้ปลอดภัยอ้อมีหินไว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับ เอาเก็บไป เหลือไว้ช่องเดียวพอ นะใช้หินสามเสียนผมก็จะลงไปตาม สะพานนี้นะฮะ แต่ลงไปก็ระวังด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าพลาดขึ้นมานี่ตกถึงตายเลยนะครับ แต่ทีนี้ เนื่องจากว่าผม ขุดเสา gravel เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ มาถึงกลางน้ำนะครับ ก็ หาบล็อกอะไรก็ได้ฮะมาวางให้มันพ้นเหนือน้ำขึ้นมานิดนึง จะได้ขุดอยู่บนดินนะครับ จะได้ไม่ต้อง เสียเวลาเพราะเรื่องของน้ำมาถ่วงนะครับ อันนี้ ผมตั้งเสาไว้แล้วนะฮะ ผมจะขอขุดมันลงมาก่อนนะฮะ แต่จริงๆเวลาเราจะขุด gravel เราจะไม่ใช้วิธีนี้นะฮะ เสียเวลาครับ บอกแค่นั้นเสียเวลามาก ขุดแล้วต้องรอให้มันตกลงมาเนี่ยนะครับ เสียเวลาครับ หลังจากที่ขุดมานานพอสมควรนะครับ ก็เสร็จสักทีนะครับ เฮ้ย บล็อกตกมาอยู่ข้างล่างเต็มเลยนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ตั้งเสา ไว้นะครับ แล้วถ้ามาขุดอย่างนี้เสียเวลาครับ วิธีครับ หิน flint อย่างง่ายๆเลยนะครับ นี่ ปรับขึ้นมาครับ เป็นวิธีที่ประหยัดเนื้อที่ที่สุดแล้วนะครับ ต่อขึ้นไปเรื่อยๆครับ ถ้าสมมติว่าคุณตั้งไว้ที่ผิว เริ่มต้นที่ผิวน้ำพอดีนะฮะ อย่างที่ผมทำไปเมื่อกี้ มันจะใช้ หินอันเนี้ยทั้งหมด3กองพอดีเลยนะครับ ไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ มันจะได้3กองพอดีเป๊ะเลย ก็คือ64คูณ3นะฮะ เท่าไหร่192นะครับ ถ้าทำจากระดับน้ำทะเลพอดี มันจะได้192บล็อกนะฮะ ก็คือ3กอง นะฮะระหว่างต่อขึ้นไปแล้วก็จะได้เห็นฉากวิวสวยๆของบ้านเรา นะฮะ ที่ปักโคมไฟปักทอชอะไรต่างๆนะฮะ ให้มันเห็นแสงสว่างนะครับ และก็จะได้เห็นก้อนเมฆไปด้วย หมดบล็อกที่2บล็อกที่3นะครับ อันนี้จะดีนะฮะ ถ้าเปิดโหมด Peaceful คือความหิวจะไม่ลดลงนะครับ ก็ทำให้เราอยู่ได้นานนะฮะ แต่ถ้าเรา เปลี่ยนเป็นโหมด Easy Normal หรือ Hard เมื่อไหร่นะฮะ ความหิวจะลดลงทันที โอเค และลองเอากองที่4มาดูนะฮะ คราฟไม่ได้แล้ว มันสิ้นสุดที่แค่นี้นะครับ ก็สรุปว่า ขุดได้อย่างมาก 3 กองนะฮะ ก็คือ 192 บล็อก ขึ้นไปดูก็จะเห็นพระจันทร์ ว้าว สวย โอเค แล้วก็มีพลั่วเราก็เอาพลั่วมาขุดเลยครับ เพื่อความรวดเร็ว ทีนี้ถ้าคุณอยากจะให้มันไม่สะดุดนะฮะ คุณก็พยายามเลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะ เลื่อนเมาส์ไปเรื่อยๆ ไปทางไหนก็ได้นะ แต่ขอให้เลื่อนตลอดเวลานะครับ มันจะไม่สะดุด ถ้าคุณทิ้งไว้เฉยๆนะฮะ มันจะเป็นแบบนี้ฮะ เพราะฉะนั้นเลื่อนนะครับ แล้วมันจะไม่สะดุดครับ ทีนี้มันจะเร็วมากหรือเร็วน้อยก็ขึ้นอยู่กับชนิดพลั่วของคุณละครับ ถ้าใช้พวกเหล็กก็จะเร็วกว่านี้นิดนึง แต่ผมว่า ใช้พลั่วชนิดไหนก็เร็วไม่ต่างกันมากนะ เพราะฉะนั้นผมจึงใช้พลั่วหินดีกว่า นะ เพราะมันก็ใช้หินหาได้ทั่วไปอยู่แล้วนะฮะ หรือหินคุณ อาจจะคราฟมาจากลาวากับน้ำชนกันก็ยังได้เลยเห็นไหม สะดวกดีออก หมดแล้วก็เอาอันใหม่มาครับ พยายามเอาพลั่วมาเยอะๆเลยครับนะ ถ้าเราอยาก จะปั๊ม ไอ้เจ้าหิน flint เยอะๆนะฮะ ก็ขุดไปเรื่อยๆครับ เลื่อนเมาส์ไปเรื่อยๆ มันก็จะไม่สะดุดนะครับ การขุด การปั๊มด้วยวิธีนี้นะครับ อาจจะมีความเสี่ยงนิดนึง ถ้าเกิดว่าคุณ เลื่อนไม่ดีเกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงมานะครับ ถ้าเกิดว่าโชคร้ายก็อาจจะไปกระทบกับพื้นข้างล่างแล้วก็ เดทไปเลย นะฮะ แต่ถ้าโชคดีหน่อยก็มีน้ำมา support ไว้นะครับทำให้คุณรอดตายไปอย่างหวุดหวิด อย่าขุดเกินนะฮะ ขุดเกินคุณได้ทำไม แล้วก็ถ้าขุดเสร็จแล้วนะครับ อย่าเพิ่งรีบปั๊มไปสำรวจข้างล่างเผื่อมีเศษที่ตกลงมานะฮะ บางครั้งมันกระเด็นมาไกลมากจนเราเก็บไม่ถึงเนี่ยฮะ มันมีเศษกระเด็น ออกมาพยายามตามเก็บมันด้วยนะฮะ ก่อนที่มันจะหายไป ผมจะทำตรงนี้ไว้เป็น example นะครับ อ่ะ หลังจากขุดกันมานะเหลือเท่านี้ก็พอนะครับ ได้มาเยอะพอสมควรนะครับสำหรับ flint ของเรา น้องหมู เราจะเก็บเนื้อเจ้าเอาไว้ bye bye อ๋อ ลืมเปิดเสียงนะครับ เมื่อกี้ทดสอบคลิปอยู่นะฮะ ระหว่างที่ขุดก็ทดสอบคลิปไปด้วยนะฮะ เลยปิด sound นิดนึง โอเค ทางขึ้นเขาตรงนี้ค่อนข้างขึ้นลำบากนะฮะ ดังนั้นจึงต้องมีไอ้รางตรงนั้นมาช่วยนะครับ โอเคจริงๆน่าจะขึ้นรถรางไปนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ อันนี้ที่ผมเล่นนะครับ ผมบอกว่าเวอร์ชั่นใหม่เนาะ มันก็คือเวอร์ชั่น 1.8 จุดอะไรสักอย่าง 1.8.3 หรือเปล่านะ ก็เล่นไปนะครับ ตอนนี้ผมขอ modify บ้านนิดนึงนะฮะ เพราะเอิญว่าเมื่อกี้บางส่วนของบ้านผมมันมีการใช้หินเข้ามานะฮะ เพราะว่าเอามันเป็น gravel นี่หว่าลืมไปโอ้ไม่น่าเลย เอาใหม่ก็ได้วะ ก็คือเดี๋ยวให้ดูนะฮะ ตรงเนี้ยนะฮะเผอิญว่าผมโปะด้วยหินรอบตรงนี้เอาไว้ ที่ผมทำอย่างนี้เพราะว่าแต่ก่อนบ้านผมไฟไหม้ครับเผอิญว่าจะเผาเนื้อหมูนี่แหละฮะ จะเผาหมูให้มันเป็นเนื้อหมูที่ย่างเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบังเอิญไฟลามมาถึงนะบังเอิญว่าไฟลามมาถึง เขาเรียกว่า ลามมาถึงบ้านผมพอดีที่ทำด้วยไม้นะฮะ มันก็เลยไหม้ตามกัน ทีนี้กลัวว่าบ้านผมจะไม่สวย ก็เลยอ่ะทำให้เป็น pattern เดียวกันก็เลยนะจะได้ดูแบบมีสง่าราศีนิดนึง ผมขี้เกียจเผาหินนะฮะจริงๆก็มีหินที่เผาอยู่นะฮะ แต่ใช้หินนี้ก็ได้ครับประหยัดดี โอเค ทีนี้เราจะมาทำธนูเพิ่มนะฮะ มีแค่นี้ก็เอาครับ วิธีทำก็ตามที่ผมวางไว้นะฮะหนึ่งชุดก็จะได้ธนูมา4อันนะครับ โอเค ไว้เท่านี้ที่เหลือเก็บเข้าคลังนะเดี๋ยววันหลังค่อยมาขุดใหม่ ไม้ที่เหลือก็นี่ โอเค ทำอันนี้เพิ่มดีกว่า เราต้องมี เวลาเราไปลงถ้ำนะฮะควรจะมี pickaxe เยอะๆนะครับ ก็ ตอนนี้เราเปิดโหมด peaceful อยู่แล้วฮะไม่จำเป็นต้องใช้ดาบก็ได้นะ แต่ เผื่ออยากทำให้สนุก ตรงนี้ก็มีฟักทองนะครับ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยว มันจะได้งอกลูกต่อไปได้อีกนะฮะ ในเมื่อเรามีฟักทองมาแล้วเราก็จะไว้เป็นบล็อกนี้แล้วกัน เมล็ดข้าวเยอะเหลือเกินโอ้ยอยากเอาไปลงถังขยะมา ลงซะหน่อยเถอะ เยอะเกิน นะเยอะจนผมไม่ไหวจะเคลียร์ครับ โอเค ไป เอาเมล็ดลงถังขยะ หน่อย อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะทำไมคุกกี้ผมเยอะเหลือเกินเพราะว่าผมปลูกช็อกโกแลตเอาไว้เยอะเลยครับ นะ เผอิญว่าป่าแถวๆที่ผมเกิดนะฮะไม่ใช่แถวนี้นะครับแถวที่ผมเกิดมันเป็นป่าดิบชื้นนะฮะแล้วมันมีโกโก้เต็มเลยครับ ทางนี้ก็ไปลงไปยัง อะไรก็ไม่รู้นะซึ่งผมคิดว่าไม่ขุดต่อแล้วมันไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็ลงไปสู่ถ้ำนะฮะ ผมปักโคมเอาไว้เหมือนเป็นลูกศรนะฮะจะได้รู้ว่าไปทางไหน แล้วพอมาถึงตรงนี้ครับ อันนี้เป็นทางแยกขึ้นไปเฉยๆไม่ต้องใส่ใจนะฮะตรงนี้ มีอันนี้ครับ ลงไปได้เพราะเป็นพิฟู นี่นะฮะ มันคือ spawner ของซอมบี้นั่นเอง ซึ่งถ้าผมเปิดโหมด อื่นเมื่อถ้าผมเปลี่ยนโหมดเมื่อไหร่นี่ซอมบี้เกิดแน่นอน นะ ก็เอาไว้ครับเผื่อ ตีซอมบี้เล่นๆแล้วจู่ๆ พลั่วเงิน drop หรือดาบเงิน drop ออกมานี่โอ้ คุ้มครับ แล้วก็ลงไปนะครับก็จะเป็น dungeon อ๋อลืมให้ดูเมื่อกี้ผมปักป้ายเอาไว้อยู่นะฮะ Welcome to Dungeon Level 1 นะ ก็สร้างให้มันเป็น Dungeon Level 1 ไปนะครับ สมมติลงไปทางนี้นะครับ ก็มีทางของมัน นะ เป็นบริเวณที่กว้างขวางครับ ซึ่งลงไปทางนี้เร็วกว่าเยอะนั่นนะสินะทำไมเราไม่ลงไปทางนี้ นะ อ๋อจริงด้วยเราจะมาขุด obsidian ด้วยนี่นะ เราต้องการ obsidian เพิ่มนะครับเพราะว่าเราจะ เอาไปทำประตูนรกนะครับ ปกติเขาใช้กี่อันวะ2 คูณ 3เลยนะ 5กับ5แล้วก็2คูณ2 14อัน ตอนนี้เรา14ถ้าตัดมุมออกก็10อัน เอาอย่างต่ำ3บล็อกนะฮะแต่เราจะเอา7บล็อกไปเลย ขุดยากนิดนึงนะฮะสำหรับ Obsidian Block นะฮะ โอ้ลาวามาแล้วเราก็ต้อง เอาน้ำโปะครับแล้วก็เกิดหิน Obsidian อีก โอ้ระวังนะฮะ สภาพแบบนี้ไม่ปลอดภัยอ่ะโป๊ะ ดีมาก โป๊ะเสร็จแล้วก็ โป๊ะอีก อ่ะ ไว้อย่างนั้นแหละ โอเคมีทางนะฮะไว้สำหรับเก็บน้ำไว้ทำนู่นทำนี่ได้ อ่ะ ก็แต่แถวนี้มี obsidian ไม่มีโอเคขุดตรงนี้ดีกว่ามีเกียร์ละเซียน อ่ะลืมเก็บเนื้อหมูไว้สต็อกไม่เป็นไร อ้าวชิบหายแล้ว obsidian ตกน้ำตกลาวา สงสัยตรงนี้จะขุดไม่ได้แล้วไม่เป็นไรไปขุดที่อื่นขุดที่อื่น ตรงนี้ได้ไหม ได้โอเคได้มาอีก นะฮะแมกมาปะทุอยู่ โอเคบล็อกหนึ่ง เอาในอันนี้แล้วกัน โอ้เย่ ชิบหายแล้วพี่น้องโอ้เย่ เอาบล็อกน้ำมาปิดอย่างไว สงสัยตรงนี้จะใช้ไม่ได้นะฮะไม่เป็นไร เอาที่อื่นแทนแถวนี้แหละ โอเคครับเสร็จมา แค่นี้ละพอแล้วเราไม่โลภมาก โลภมากเดี๋ยวลาภหายนะครับ เสร็จก็ต่อเติมให้มันหน่อยนะฮะผิวจะได้เรียบๆอ่ะสำรวจถ้ำต่อครับขออภัยที่เสียเวลา อ่ะ เดินไปเรื่อยๆครับ ก็ เลเวล1นี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะเพราะว่าแร่อะไรต่างๆผมก็ขุดไปหมดแล้วจะเจาะเพิ่มก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ แต่ข้างล่างก็ยังเหลือ obsidian อีกเยอะเลยครับแล้วแต่สรุปจะขุดตอนไหน แล้วพอเดินไปเรื่อยๆครับพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ Welcome to Dungeon Level 2 ก็จะมีอะไรที่ Advanced ขึ้นมานะฮะก็คือ มันจะมี ส่วนที่ผมยังสำรวจไม่หมดนะฮะซึ่งก็จะมีแร่เก็บไว้เพียบเลยแล้วก็ ยังมีส่วนที่เป็นเหมืองร้างด้วยนะครับผมไปเจอเหมืองร้างมาพอดี ก็ทางวกวนซับซ้อนครับถ้ามาทางนี้ครับผมจะเขียนไว้ว่า mini labyrinth ก็คือเขาวงกตเล็กๆนะฮะ เข้าไปก็ไปดูเล่นๆครับจริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก ติดไว้ให้รู้ว่าทางนี้ไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์ครับ ก็ไปทางนี้แล้วกัน ไปทางไหนก็ได้นะฮะก็ เป็นเขาวงกตชั้นดีเลยฮะ กว่าจะหาทางขึ้นได้ก็ นะถ้าคนไม่ชำนาญทางจริงๆนี่หลงแน่นอน นะไม่ใช่ว่าจะมากันง่ายๆนะครับ ว่าจะมาเก็บบล็อกตรงนี้ด้วย คือที่เห็นเป็นบล็อกอย่างนี้ไม่ต้องแปลกใจอะไรนะฮะทำไมถึงวางเยอะเพราะว่า ตอนนั้นผมมาปักไว้เพราะว่า ช่องเก็บของไม่พอครับ แล้วมันเหลือเศษอยู่นิดหน่อยก็เลย ปักทิ้งไว้แล้วกัน ข้างบนนี้นะครับจะเป็นทางไปยังเลวีน โอ้ไม่ใช่เลวีนขออภัยเขาเรียกว่าเหมืองร้างนะครับ ซึ่งเหมืองร้างเราก็จะมี ลักษณะพิเศษเราจะเห็น บล็อกไม้ก่อนเลยครับบล็อกไม้แสดงถึงว่า เขามีการทำ ทางเหมืองไปเรียบร้อย ถ้าคุณอยากจะขึ้นไปก็ ขุดเพิ่มได้ครับ ซึ่งผมยังไม่ได้สำรวจอะไรมากนะครับเพราะว่า มาแรกๆผมสนใจเรื่อง แร่ก่อนเลยครับ นะแร่ไม่พอผม ทำอย่างอื่นลำบากนะฮะ ออกโบมไว้แถวนี้แล้วกัน แล้วก็ ตัดใยแมงมุมมา โอเค นะฮะ ถ้าอยากจะสำรวจก็มากันได้ แล้วถ้าผมจะไม่ผิดผมเดินมาเรื่อยๆมันจะเจอ โอ้มันจะขึ้นยังไงเนี่ย ผมเดินไปมันจะมีบริเวณหนึ่งนะฮะที่เป็น ดงของแมงมุมผีแมงมุมถ้ำนะฮะ ซึ่งก็จะถ้าถูกมันกัดมันก็จะ เราก็จะติดพิษนะฮะ ก็เลือดลดจะลดไปเรื่อยๆ เอ๊ะทางนี้คืออะไร ทางนี้มันคืออะไร บางคนเห็นแล้วก็ไม่เข้าใจ ถ้าเห็นทางเป็นดินกว้างๆในนี้นะฮะสันนิษฐานว่าอาจจะมีเห็ด ซ่อนอยู่นะครับ แต่คงไม่มี นะฮะ ให้ดูเป็นโปรโลกเอาแล้วกัน นะ ไว้มีเวลาผมจะมาลงเลวินแถวนี้นะครับ อ้อขุดรางไปด้วย นะจะได้ไม่ต้อง เปลืองวัสดุนะครับ นะถ้าคุณมาขุดแล้วเจอเหมืองร้างเป็นอะไรที่โชคดีมากครับเพราะว่า คุณจะได้เจอทรัพยากรอีกหลายอย่างเลยนะครับอย่างเช่นรางนี่แหละครับไว้ทำ ทางสะดวกสะดวก นะฮะ ผมกลับทางเก่าก่อนแล้วกัน หวังว่าผมจะกลับถูกนะ อ๋อ ผมจะ พาท่านไปดูอีกทางหนึ่งแล้วกัน อันนี้รู้สึกถ้าจะไม่ผิดทางนี้ไปสู่บริเวณที่ผมยังสำรวจไม่หมดนะฮะ ก็จะมีข้างบนเอ่ย นะฮะ ที่สำรวจไม่หมดก็จะเห็นแบบมืดๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็ บางอันก็ สำรวจแล้วแต่ว่าแร่ยังเหลืออีกเพียบครับ จะว่าไป ขุดดีไหมเนี่ยอ๋อค่อยมาขุดแล้วกัน นะฮะ ตอนนี้ผม อัดคลิปมาให้ดูเป็นโปรโลกไปก่อน ลงไปจะตายไหมเนี่ย นะ ลงไปแล้วกัน นะแถวนี้ก็มีลาวาเหมือนกันนะครับ แต่ผมขอไม่ลงแล้วกันผมจะกลับดีกว่า เอ๊ะหรือว่าจะดูดีดูแล้วกันไหนๆก็มาละ นะฮะ ก็ โซนลาวาเหมือนกันครับก็มีแร่มีอะไรต่างๆให้ขุดซึ่งผมก็ขุดมาเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ตรงนี้ก็มี โอเค แถวๆนี้รู้สึกจะเป็นทางตันนะครับถ้าจำไม่ผิดเพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรก็ กลับครับ ไว้ม้วนต่อไปค่อยมาอัดแล้วกัน ว่าแต่กลับบ้านยังไงเนี่ย อ้าวทางเดิมนี่หว่า ก็อาจจะมีการหลงนิดนึงนะครับเพราะว่าทางค่อนข้างวกวนพอสมควร นะ ทางนี้เชื่อมไปทางนี้ทางนู่นอยู่นั่นแหละพยายามหาแล้วกันครับ ก็ พยายามหาทางขึ้นลึกๆหน่อยนะครับ ขึ้นสูงๆหน่อยนะฮะจะมีโอกาสเจอทางออกได้ง่ายขึ้น เอ๊ะตรงนี้มีทางน้ำตกแสดงว่าต้องมีอะไรข้างบนแน่ๆลองดูก่อนแล้วกัน ปกติถ้าผมเจอน้ำตกแบบนี้นะครับ ผมจะปล่อยเอาไว้ นะฮะ ถ้าไม่จำเป็น แต่ทำตันตรงนี้แสดงว่าต้องขึ้น อันนี้ผมทำบันไดไว้นะฮะ ก็ตอนที่มาสำรวจตอนนั้นเปิดโหมด อะไรอะเขาเรียก เปิดโหมด easy เอาไว้นะฮะ ก็มีซอมบี้ ก็ทำทางหนีฉุกเฉินเอาไว้ แล้วถ้าเกิดว่าเดินไปเรื่อยๆครับ นี่ผมปักรูปอันนี้นะครับโคมไฟเป็นรูปลูกศรแล้วก็มีบันไดตรงนี้ขึ้นมา ขึ้นไปนะครับ อ้าว ก็มีคลังเก็บของอีกแล้ว แล้วก็มีกองคราฟนะฮะ เพื่อหมดกลางทาง หมดกลางคัน Too Dangerous Cave and Refinery นะฮะ ไปสู่เหมืองร้างและก็ไปสู่ ถ้ำมหาโหดนะฮะ อันตราย พอสมควร เราก็เดินตามทางนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับทางออก หรือไม่อย่างไร น่าจะเป็นทางนี้ นี่ไง นะฮะ โอเค โอ้ยรำคาญบล็อกนี้เหลือเกิน แล้วเราก็ กลับขึ้นมาทางเดิมโดยสวัสดิภาพ แง่สิ ก็ไม่มีซอมบี้ให้เก็บ นะ โอเค วิ่งเลยละกัน วิ่งก็ติดอีกนะ รู้สึกว่าจะให้ลงนะฮะ เพราะถ้าเดินไปต่อนี้เจอทางตันแน่นอน เดินวิ่งเลย Energy ความหิวกูไม่ลดอยู่แล้ว เอ๊ะ ลืมต่อบล็อกแถวนี้ใช่ไหม บล็อก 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 โอเค ขึ้นไปนะครับ เป็นถ้ำที่น่าสำรวจอย่างยิ่งนะครับสำหรับ ใครที่ เล่นโหมดคนเดียวนะฮะ แล้ว เจออะไรน่าลองนะฮะ พยายามหาถ้ำนะครับ แล้วก็ลองสำรวจถ้ำลองสำรวจดันเจียนดู มันจะเป็นอะไรที่ สนุกและน่าตื่นตาตื่นใจ กลับมา Welcome to Dungeon Level 1 แล้วนะฮะ ก็ ขึ้นไปครับ แล้วเราก็จะกลับมาทางเดิม เห็นไหมทางระยะทางโคตรยาวไกลครับ ก็ ขึ้นมาแล้ว